วันนี้ช้า โอ้โห ช้าเท่าไหร่ผมลืมแล้วนะ ช้าประมาณ 40 นาทีมั้ง 517 อุ้ย 40-50 นาทีนะครับ หยุดด้วย 517วิ่งได้แค่ 45 เองนะครับ วิ่งช้ามากนะครับ โอ้โห สีสวยจริง บัวใหญ่จอดด้วยบัวใหญ่จอดด้วย รับกรฟนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ โอ้เบรกนิ่มดีนะเนี่ย ห้ามล้อถือว่าดีนะเนี่ยจับดีเดียว อะไรห้ามผ่านช่องต่อรถ ไปแล้วนะครับ คือวันนี้560เนี่ยผมมันคือเขาจะมาถึง เกือบทุ่มหนึ่งเลยนะครับคือผมไม่น่าได้รอนะครับอาจจะไปถ่ายที่บ้านนะครับ สำหรับ560ไม่น่าได้รอนะครับเดี๋ยวไปดูที่บ้านเอาไฟส่องถ่ายเอา560คือ วิ่งช้ามากนะครับ น่าจะเพิ่งออกขอนแก่นนะครับตอนนี้ จะ4จะ5 โมงแล้วเพิ่งออกขอนแก่น เดี๋ยวรอ439นะ